เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ไปลองดีกับสิ่งที่พวกเขานั้นมองไม่เห็น พวกเขานั้นไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปมันจะทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นเปลี่ยนไปตลอดชีวิต จนถึงขั้นที่พวกเขาอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกต่อไป
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์2เรื่องนั่นคือเรื่องสยองสองบรรทัดกับเรื่องเศียรสยองนะครับ
Speaker, speaker.
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหูกับเรื่องเศียรสยองมากกว่า ส่วนสยองสองบรรทัดนะครับผมเป็นโปรเจกต์ที่ถูกเปิดขึ้นมา แต่ไม่ได้ถูกถ่ายทำต่อนะครับ ผู้กำกับของทั้งสองเรื่องนี้นะครับผมคือคนคนเดียวกันนั่นเองนั่นคือคุณพามรังสีนะครับเป็นผู้กำกับจากภาพยนตร์เรื่องโรงจำนำนะครับผมซึ่งโปรเจกต์ของเรื่องสยองสองบรรทัดกับเรื่องเศียรสยองเนี่ยถูกเปิดมาทั้งสองเรื่องพร้อมๆกัน แต่สยองสองบรรทัดเนี่ยที่ถูกถ่ายทำไปแล้วส่วนหนึ่งกลับไม่ได้ไปต่อนะครับ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของทุนสร้างและพล็อตเรื่องนะครับ แต่เราเนี่ยอาจจะเคยได้เห็นเรื่องเศียรสยองกันมาบ้าง วันนี้ผมจะมาสปอยเศียรสยองแบบเต็มเรื่องให้ทุกคนได้ฟังนะครับผม และผมจะขอไปพูดถึงเรื่องสยองสองบรรทัดแบบคร่าวๆให้ทุกคนได้รับฟังเช่นเดียวกัน ว่าเนื้อหามันเป็นแบบไหนนะครับ ทั้งสองเรื่องนี้ถูกแพร่ฉายไว้ในปีพ.ศ. 2558 เรื่องสยองสองบรรทัดนะครับ เป็นเรื่องราวของความเชื่อ อวิชชา คาถาอาคม และไสยศาสตร์ที่มีต้นกำเนิดจากอาถรรพ์คัมภีร์อักขระภาษาล้านนาโบราณ ซึ่งสามารถปลุกผีปีศาจขึ้นมาได้ หลังจากคัมภีร์อาถรรพ์นี้ถูกสะกดไว้ด้วยเนื้อหนังมนุษย์ ผู้ที่สร้างมันขึ้นมาเป็นเวลา100 กว่าปีแล้ว แต่กลับถูกกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อยากท้าลองดีเปิดมันออกมา พวกเขาต้องเผชิญกับความสยดสยองอาถรรพ์และต้องหาทางสะกดวิญญาณสิ่งชั่วร้ายพวกนั้นให้กลับคืน หลังจากที่พวกเขาได้ปลดปล่อยมันออกมา พวกเขาต้องทำให้พวกมันนั้นกลับไปอยู่ในคัมภีร์สยองสองบรรทัดนี้ ก่อนที่เวลาและทุกอย่างจะสายจนเกินไป ซึ่งถ้าใครเคยดูตัวอย่างสยองสองบรรทัดนี้ที่เคยปล่อยให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมนะครับ มันเป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ตัวหลักของเรื่องนะครับเขาได้เสียภรรยาของเขาไป หลังจากที่เธอนั้นตั้งครรภ์อยู่ ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุในวันคลอดลูกนะครับ หลังจากนั้นชายคนนั้นก็มาบวชให้กับภรรยาของเขา ซึ่งนั่นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับคัมภีร์และไปเผลอปลดปล่อยดวงวิญญาณในคัมภีร์สยองสองบรรทัดนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็มีพวกดวงวิญญาณโผล่มามากมาย ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะมาในรูปแบบของผีที่สวมชุดไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดลิเก ชุดโขน และมาพร้อมกับเสียงดนตรีไทยด้วยหลายๆคนก็คงอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกถ่ายทำจนเสร็จ ความสยองมันจะแค่ไหนนะครับผม แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ได้ไปต่อ แต่เรื่องเสียงสยองก็ได้ถูกถ่ายทอดออกมาจากผู้กำกับคนเดียวกันนะครับ ได้ฝากความสยองเอาไว้ เรื่องเศียรสยองนี้ผมจะหยิบยกเนื้อหาสำคัญมาสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเขาได้ทิ้งปมเอาไว้มากมาย เหมือนพยายามอยากให้เราคลายเองนะครับ แต่ต้องบอกว่าผมเนี่ยค่อนข้างงงแล้วก็ไม่เข้าใจหลายจุดนะครับ แต่ผมจะขอสรุปแบบที่ผมเข้าใจเนี่ยเอามาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ ถ้าเกิดมันผิดพลาดตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม แต่สำหรับคนที่ต้องการรับชมเรื่องเศียรสยองนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากรับชมแบบละเอียดนะครับผม และไปวิเคราะห์กันเอาเอง เรื่องเศียรสยอง เรื่องราว เปิดเรื่องมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าหมู่บ้านดงฟ้อน ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้จะอนุรักษ์เกี่ยวกับการแสดงแบบไทยๆ ไม่ว่าจะเป็นลิเก โขน ฟ้อน รำ ร้อง และดนตรีไทย ซึ่งคนที่คอยดูแลและฝึกสอนให้กับคนในหมู่บ้านนั้น เธอมีชื่อว่าครูแก้ว ซึ่งวันนั้นเองครูสืบที่เป็นคนใหญ่คนโตของที่นี่ เขาได้เอาเด็กของเขาที่มีชื่อว่าเดือน มาฝากให้เป็นลูกศิษย์ของครูแก้ว เพื่อสอนรำให้กับเธอ ในวันที่เดือนนั้นเข้ามาที่คณะ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าศิลป์เขาจะเป็นคนที่ถนัดเรื่องการร้องลิเก ซึ่งศิลป์นั้นเขาก็ชอบเดือน หลังจากที่เดือนได้มาอยู่ที่นี่สักพักศิลป์กับเดือนนั้นก็แอบเล่นชู้กัน จนครูสืบนั้นจับได้ศิลป์นั้นถูกครูสืบนั้นพาลูกน้องมารุมทำร้าย และเขาก็ไม่เอาศิลป์ไว้ โดยที่เล่นงานศิลป์จนเสียชีวิตไป ครูสืบให้เดือนนั้นได้มองสภาพของศิลป์ตอนที่เขานั้นใกล้จะเสียชีวิต แล้วก็บอกกับศิลป์ไปว่าศิลป์น่ะตามเดือนไม่ทันหรอก เขารู้ดีว่าเมียของเขานั้นเป็นคนแบบไหน และครูสืบก็บอกกับลูกน้องไปว่าให้ตามหมอผีมาสะกดวิญญาณของศิลป์ไว้ เขาไม่ต้องการให้ศิลป์นั้นไปผุดไปเกิด หลังจากนั้นวิญญาณของศิลป์ก็ถูกจับใส่หม้อแล้วก็ไปโยนที่ลำธาร แต่ลำธารแห่งนั้นมีควานช้างพาช้างลงมาเล่นน้ำจนช้างพวกนั้นมาเหยียบเอาหม้อที่สะกดวิญญาณของศิลป์เอาไว้ จนทำให้ดวงวิญญาณนั้นได้หลุดออกมา และเรื่องราวก็ตัดมา 70 ปีต่อมา นักร้องหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจิม เขาได้ถูกเพื่อนๆของเขาในกลุ่มที่มีชื่อว่าแม็ก โดม ชวนไปปาร์ตี้กับสาวๆในคืนนี้ ซึ่งหนึ่งในสมาชิกของพวกเขามีอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าณเดชน์ หลังจากนั้นทุกคนก็มาปาร์ตี้กับสาวๆ จิมเขาได้เจอกับหญิงสาวที่เขานั้นถูกใจ ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่าเจ แต่เจนั้นก็ไม่สนใจจิมเลย แล้วก็ไม่ชอบจิมเลยด้วยซ้ำที่มามองเธอแบบนั้น หลังจากนั้นทุกคนก็กำลังจะไปเที่ยวต่อ แต่ก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาขับแซง แล้วก็เสียหลักล้มอยู่ข้างหน้า ขณะที่จิมเขากำลังจะเดินลงมาดู ก็มีพวกกลุ่มโจรที่มาดักทำร้าย ที่แท้จริงแล้วไอ้มอเตอร์ไซค์นั่นก็เป็นพวกเดียวกับไอ้พวกโจรพวกนี้ และพวกมันก็เอาปืนมาขู่ให้ทุกคนนั้นลงมาจากรถ หัวหน้ากลุ่มของมันนั้นมีชื่อว่าเอ เอได้บอกกับลูกน้องของมันคนหนึ่งที่มีชื่อว่ายูมาว่ายูมานั้นไปสนใจผู้ชายทำไม ยูมาอยากได้สาวๆไม่ใช่หรอ เนี่ยสาวๆเต็มเลย อยากทำอะไรก็ทำเลย และยูมาเขาก็เดินมาจับตัวผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งตัวของณเดชน์ก็บอกกับเอไปว่าอยากได้เงินก็เอาไปสิวะ จะมายุ่งกับผู้หญิงทำไม ทำให้เอกับณเดชน์นั้นต่อสู้กัน จนปืนของเอนั้นลั่น ไปใส่เจมส์คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแกล้งล้ม จนเจมส์นั้นเสียชีวิตไป เมื่อทุกคนได้ยินเสียงปืน ทุกคนก็ตกใจเป็นอย่างมาก เอจึงบอกว่าถ้าไม่อยากเป็นแบบนี้ ก็ให้รีบขึ้นรถไปซะ จังหวะนั้นณเดชน์เขาก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า ซึ่งเอก็บอกว่าจะหนีไปได้สักกี่น้ำ และเขาก็ไม่ได้ทำอะไรณเดชน์และปล่อยให้ณเดชน์นั้นหนีไป หลังจากนั้นพวกมันก็พาทุกคนนั้นมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าหมู่บ้านดงฟอน หลังจากที่ทุกคนนั้นลงมาจากรถ พวกสาวๆ พวกเธอก็ทำหน้าตาตกใจ เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่พวกเขาทุกคนนั้นรู้สึกแปลกใจนั่นคือรถทั้งคันที่ขับมา จู่ๆมันหายไปต่อหน้าต่อตายังไงก็ไม่รู้ ตัวของเอเขาจึงให้ทุกคนนั้นเข้าไปข้างในก่อน ส่วนตัวของเขานั้นก็มาสวดภาวนา เหมือนเขารู้ว่าเขาจะต้องเจอกับอะไร หลังจากที่เอนั้นเดินตามเข้ามา เขาก็พบว่าพวกสาวๆนั้นสลบไปหมดเลย ส่วนพวกที่เหลือนั้นก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เหลือเพียงแค่ยูมาคนเดียว เอจึงถามกับยูมาไปว่า คนอื่นหายไปไหนหมด และยูมาเป็นอะไร ขณะนั้นเอง จู่ๆก็มีผีที่สวมชุดโขนปรากฏตัวขึ้น ซึ่งนั่นคือดวงวิญญาณของศิลป์ที่ยังคงสิงสถิตอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังไม่ไปไหน เขาได้ปรากฏตัวขึ้น และเขาก็หายตัวไป เอจึงคิดว่าเขาน่าจะไม่รอดแล้ว เขาอยากจะทำอะไรสนุกๆ และเขาก็อุ้มตัวของสาวๆที่สลบอยู่ออกไปข้างนอก และเรื่องราวก็ตัดมาที่จิม เขาได้ถูกทำร้ายจนสลบ ซึ่งคนที่ทำร้ายเขานั่นคือฟินน้องชายของเอ ฟินพยายามปลุกจิมให้จิมนั้นตื่น แต่จิมนั้นก็สลึมสลือ ฟินจึงลากเอเข้ามาข้างใน และเขาก็เห็นยูมาที่ทำหน้าตาเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง เขาจึงพยายามมาปลุกยูมาแต่ถามอะไรยูมาก็ไม่ตอบ ฟินจึงเอาปืนขู่จิม ให้จิมนั้นเดินเข้าไปในป่า เขาจะตามหาคนที่เหลือ เรื่องราวตัดกลับมาที่เอ เขาอุ้มเค้กและแยมออกมาข้างนอก แล้วเขาก็พยายามตะโกน เรียกให้ดวงวิญญาณของสินนับปรากฏตัวขึ้น เหมือนเป็นการท้าทายว่าเขานั้นอยากเจอ ขณะนั้นณเดชน์ที่วิ่งหนีเข้าไปในป่าก่อนหน้านี้ เขาก็ได้ยินเสียงของเอ เขาจึงไปแอบดูว่าเอนั้นกำลังทำอะไร ซึ่งตัวของเอเขาก็บอกว่าไหนๆเขาก็จะตายอยู่ที่นี่อยู่แล้ว งั้นเขาขอมีความสุขหน่อยละกัน เขากำลังจะทำการสบายเฮสาวๆที่สลบอยู่ แต่จู่ๆเอก็ล้มลงกับพื้น เพราะว่าถูกณเดชน์นั้นมาทำร้ายที่ด้านหลัง ณเดชน์พยายามปลุกเค้กและแยมให้ตื่นขึ้น แต่เมื่อณเดชน์นั้นเห็นสาวๆไม่ยอมตื่น และพวกเธอนั้นก็สุดเซ็กซี่มากๆ ณเดชน์จึงอดใจไม่ไหว ณเดชน์ก็ถูกเอมาล็อกคอที่ด้านหลัง สุดท้ายณเดชน์ก็ได้เสียชีวิตไปด้วยน้ำมือของเอ และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่จิม ซึ่งตัวของฟินเขาก็ไม่อยากเก็บจิมเอาไว้แล้ว เขาได้ชักปืนของเขาออกมา และกำลังขู่จิม แต่เขานั้นก็พูดโอ้อวดอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมยิงสักที จิมเขาจึงช่วยลั่นไกให้กับฟิน จนสุดท้ายคนที่ต้องตายนั่นคือตัวของฟินนั่นเอง เรื่องราวตัดกลับมาที่เอ เอพยายามปลุกสาวๆให้ตื่นขึ้นและเขาก็บอกกับสาวๆไปว่าเขาอยากจะเล่นเกมกับสาวๆให้สาวๆนั้นหนีไป และอย่าให้เขานั้นจับได้ถ้าเกิดว่าจับได้เมื่อไหร่สาวๆต้องตกเป็นของเขาซึ่งตัวของเค้กและแยมพวกเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่าขณะนั้นเองวิญญาณของศิลป์ก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของเอ เอจึงบอกว่าอย่าเพิ่งมาทำอะไรเขาเลยเขาขอสนุกกับพวกสาวๆก่อนและวิญญาณของศิลป์ก็หายไปจริงๆส่วนพวกสาวๆก็วิ่งหนีแบบเอาเป็นเอาตายเรื่องราวตัดมาที่จิมหลังจากที่จัดการฟินเสร็จเรียบร้อยเขาก็วิ่งหนีมาจนได้เจอกับแม็กซึ่งแม็กเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนป่านี้มันทำให้ทุกคนนั้นเปลี่ยนไปแม็กจึงถามกับจิมไปว่าจิมนั้นมีเรื่องอะไรปิดบังเขาหรือเปล่าซึ่งจิมนั้นเขาเป็นนักร้องในค่ายของแม็กแต่แม็กก็ได้มารู้ทีหลังว่าจิมเขาจะย้ายค่ายไปอยู่กับคนอื่นแม็กจึงด่าว่าจิมบอกว่าจิมนั้นเป็นคนที่ทรยศและก็เห็นแก่ตัวขณะนั้นเองวิญญาณของศิลป์ก็ยืนดูทั้งสองคนนั้นทะเลาะกันอยู่ทางด้านหลัง และจู่ๆตัวของแม็กเขาก็ลอยขึ้นไปด้านบนขณะนั้นเองโดมเขาก็เดินเข้ามาและถามว่าจิมนั้นมาทำอะไรอยู่ตรงนี้และโดมเขาก็ได้เห็นว่าแม็กอยู่ด้านบนซึ่งแม็กนั้นก็บอกกับโดมไปว่าโดมนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากจิมหรอกเพราะว่าโดมนั้นก็ขายยาวิญญาณของศิลป์ทำให้แม็กนั้นร่วงลงมาด้านล่างสุดท้ายแม็กก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาของจิมแล้วก็โดม โดมจึงหันมาด่าว่าจิมและบอกว่าจิมนั้นเป็นคนเห็นแก่ตัวและเขาก็เดินหนีไปเรื่องราวตัดมาที่เอซึ่งเอนั้นเขาก็วิ่งตามสาวๆมาจนใกล้เจอพวกเธอแล้วซึ่งสาวๆเธอก็พยายามหนีแต่ด้วยความที่พวกเธอนั้นหวาดกลัวเสียงร้องของเธอจึงไปเข้าหูของเอ ขณะที่เอกำลังจะไปหาเค้กแล้วก็แยมเขาได้ยกมือพนมไหว้แล้วก็บอกกับศิลว่าอย่าเพิ่งทำอะไรเขานะเขาขอสนุกก่อนส่วนโดมที่แยกมาจากจิมเขาได้มาเจอยูมาที่นั่งกอดเข่าอยู่ตรงต้นไม้ซึ่งตัวของโดมนั้นเขาก็แค้นพวกยูมาที่ทำให้พวกเขาต้องมาเป็นแบบนี้ขณะที่โดมกำลังจะไปทำร้ายยูมายูมาเขาจึงหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงไปมั่วๆซึ่งนั่นก็ไม่พลาดที่จะโดนโดมสุดท้ายแล้วโดมก็เสียชีวิตไป จิมที่เขาแยกออกมาจากโดมเขาก็เห็นว่าเจหนีออกมากับลูกปัดเขาจึงเดินออกมาจากป่าแล้วก็มาหาพวกเธอแต่ลูกปัดนั้นกลับเห็นว่าจิมเป็นดวงวิญญาณของศิลเธอตกใจกลัวเป็นอย่างมากเธอจึงวิ่งหนีไป จิมจึงช่วยพยุงตัวของเจนั้นลุกขึ้นมาเจเธอพยายามขอร้องให้จิมนั้นช่วยเธอแล้วก็ลูกปัดด้วยและเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่เอเขาตามเค้กกับแยมมาจนเจอขณะที่เขากำลังจะทำการแสดงให้พวกเธอนั้นจู่ๆตัวของเอก็ถูกดึงลงไปในน้ำและเอนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาจึงพูดออกมาว่าเท่าที่เขารู้ประวัติของดวงวิญญาณของศิลป์ศิลป์ก็ต้องมาตายเพราะผู้หญิงไม่ใช่หรอและเขาก็ดูถูกว่าศิลป์นั้นไม่ได้เก่งอะไรเลยจนทำให้ดวงวิญญาณของศิลป์นั้นปรากฏตัวขึ้นแล้วก็เหยียบเอลงไปสุดท้ายเอก็เสียชีวิตไปในที่สุด ส่วนเค้กเธอก็ช่วยแยมไว้ไม่ทันเพราะแยมนั้นถูกเอทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วเค้กเธอจึงเดินไปเรื่อยๆจนได้เจอกับจิมที่อยู่กับเจ ซึ่งจิมกับเจนั้นกำลังกอดกันเค้กจึงถามเจไปว่าไหนเจไม่ชอบผู้ชายไงซึ่งเค้กเธอก็โกรธทั้งจิมแล้วก็เจเพราะว่าเค้กกับจิมนั้นกำลังกิ๊กๆกันอยู่เธอนั้นตบหน้าจิมไปอย่างแรงเจพยายามปฏิเสธว่ามันไม่ใช่อย่างที่เค้กนั้นคิดนะแต่เค้กเธอก็ไม่ฟังเธอค่อยเดินถอยหลังไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเธอก็สะดุดล้มแล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดซึ่งเจนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมากที่เพื่อนของเธอนั้นต้องเสียไปต่อหน้าต่อตาจิมจึงพยุงเจขึ้นมาแล้วก็กำลังจะพาเจหนีแต่จู่ๆตัวของจิมเขาก็เห็นว่าเจนั้นกลายเป็นวิญญาณของศิลป์แต่เขานั้นก็ไม่ได้สนใจเหมือนว่าเขามองทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เป็นภาพลวงตาหลังจากนั้นจิมเขาก็เดินต่อไปและจากดวงวิญญาณของศิลป์ก็กลับกลายมาเป็นร่างของเจเหมือนเดิมเจเธอจึงยกมือพนมขึ้นแล้วก็ขอร้องดวงวิญญาณของศิลป์ว่าอย่าทำอะไรพวกเธอเลยแต่จิมก็บอกไปว่าทุกคนนั้นตายหมดแล้วเหลือเพียงแค่เรานี่แหละให้เรานั้นหนีออกไปจากที่นี่หลังจากนั้นตัวของเจเธอก็มีอาการเพ้อเหมือนจิตของเธอนั้นได้หลุดไปแล้วจิมจึงพยายามมาเตือนสติเจว่าเราต้องรอดออกจากป่านี้ให้ได้และจู่ๆวิญญาณของศิลป์ก็มาปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบใหม่ในชุดลิเกแต่จิมนั้นก็ไม่สนใจเขาจึงเลือกเดินไปทางอื่นและพาเจเดินไปเรื่อยๆซึ่งจู่ๆตัวของเจเธอก็มาหยุดนิ่งเหมือนเธอสตันอะไรบางอย่างเธอนั้นมายืนร้องไห้อยู่คนเดียวจิมจึงบอกไปว่ายังไงเราต้องออกจากป่านี้ให้ได้และเขาก็โมโหมากๆที่เจนั้นไม่ยอมมีสติกลับคืนมาสักทีเจจึงบอกไปว่าเธอจะกลับไปช่วยเพื่อนๆของเธอแต่จิมก็บอกไปว่าไม่มีใครรอดแล้วทุกคนตายหมดขณะนั้นเองจู่ๆตัวของเจนั้นใบหน้าของเธอกลายเป็นใบหน้าซีดๆเหมือนเธอนั้นถูกผีสิงซึ่งแน่นอนว่าวิญญาณของศิลป์นั้นมาสิงเจ และเขาก็พูดออกมาว่ากูรู้นะและเขาก็ถามจิมไปว่าเขารู้ว่าจิมอยากได้เจใช่ไหมแต่จิมก็ปฏิเสธว่าอยากได้อะไรเขาไม่รู้เรื่องและวิญญาณของศิลป์ที่อยู่ในร่างของเจก็บีบมือของจิมไปอย่างแรงหลังจากนั้นวิญญาณของศิลป์ก็ออกจากร่างของเจและเขาก็ออกมาในรูปแบบของหนุ่มลิเกที่ทั้งตัวทั้งชุดนั้นเป็นสีขาวและเขาก็ร้องลิเกไปเรื่อยๆซึ่งทั้งจิมและเจที่ได้สติกลับคืนมาทั้งสองคนก็พยายามปิดหูไม่อยากฟังในสิ่งที่ดวงวิญญาณของศิลป์นั้นร้องและวิญญาณของศิลป์ก็กระทืบเท้าไปอย่างแรงจนร่างของจิมนั้นกระเด็นออกไป จิมเขาพยายามลุกและพาเจหนีไปจากดวงวิญญาณของศิลป์เจที่ได้สติกลับคืนมาเธอจึงขอบคุณจิมไปหลังจากนั้นจิมก็ได้มาเจอกับดวงวิญญาณของศิลป์อีกครั้งในรูปแบบของชุดโขนเหมือนตอนแรกเขาจึงขอร้องวิญญาณของศิลป์ไปว่าปล่อยเขาไปเถอะเพื่อนๆของเขาก็ตายไปหมดแล้วเขาอยากจะออกไปจากที่นี่เขาไม่ได้อยากจะเข้ามาที่นี่เลยตั้งแต่แรก ซึ่งวิญญาณของสินนั้นเขาก็ชี้ถึงทางออกไปให้กับจิม จิมเขาจึงเรียกเจให้ไปด้วย แต่เจเธอเป็นห่วงเพื่อนๆของเธอ เธอนั้นร้องห่มร้องไห้ และอยากจะไปช่วยเพื่อนๆ แต่จิมนั้นก็ไม่สนใจแล้วนะตอนนี้ เขาอยากจะเอาชีวิตรอดคนเดียว เขาก็บอกว่าถ้าไม่ไปก็ตามใจ และเขาก็เดินออกจากป่าไปคนเดียว สุดท้ายเขาก็ได้ออกมาจากป่านี่ และเห็นรถของเขาที่จอดอยู่ที่เดิม จิมจึงรีบวิ่งเข้ามาในรถ และเขาก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ เหมือนเขาได้ยินเสียงดนตรีไทย และมีใครมาเรียกเขาก็ไม่รู้ หลังจากนั้นจิมเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้น ซึ่งสิ่งที่จิมนั้นเห็นทั้งหมดว่าเขาออกไปจากป่านี้ได้ เป็นเพียงแค่ความฝันของเขาเท่านั้น คนที่มาปลุกเขานั่นคือยูมานั่นเอง และเรื่องราวก็ตัดมาที่หญิงแก่คนหนึ่งที่เธอมากรวดน้ำ ซึ่งขณะที่เธอกำลังกรวดน้ำอยู่ เจ เธอก็สามารถออกมาจากป่านี้ได้ ซึ่งเธอนั้นเป็นผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียว และหญิงแก่คนนี้ก็ได้เล่าเรื่องราวในตำนานทั้งหมดให้กับเจได้ฟัง หลังจากนั้นเธอก็หันไปมองที่ชุดไทยที่ห้อยอยู่เหนือหัวของเธอ และจู่ๆร่างของเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตาของเจ และเรื่องราวเศียรสยองก็ได้จบลง ซึ่งก็จะบอกว่าเรื่องนี้นะครับผมเนื้อหามันค่อนข้างหลอนนะครับ แต่ว่าฉากที่อยู่ในป่าเนี่ยมันดูที่จะมีอะไรเยอะๆเกินๆไปหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับบทอีกนิดนะครับผม มันอาจจะเป็นพล็อตเรื่องที่สยองมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยเล่นกับตำนานของผี และก็ความโบราณที่เกิดขึ้นเมื่อ 70 ปีที่แล้วนะครับ แต่ตัวหนังเนี่ยยังหลวมอีกหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นว่าพวกโจรเนี่ยปล้นต้องการเงิน หรือต้องการผู้หญิงกันแน่ และพวกเขาต้องการพาเข้ามาในป่านี้ เพื่อที่จะหาคนมาล่าท้าผีใช่ไหม อยากจะรู้ว่าประวัติของหมู่บ้านดงฟ้อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่ทุกคนนั้นลือหรือเปล่า ว่าถ้าเข้ามาในป่านี้จะไม่สามารถออกไปจากป่านี้ได้ จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน ซึ่งมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับผม เมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาจู่ๆก็พากันตายแบบง่ายๆ และจู่ๆเอที่เป็นหัวหน้าโจรก็ไปไล่ตามผู้หญิงซะงั้น และบอกว่าเขาอยากจะมีความสุขก่อนตาย ซึ่งอันนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะด้วยความที่เป็นโจรก็อาจจะเลว ก็อาจจะทำเรื่องร้ายๆ ก่อนที่เขาจะต้องเสียชีวิต สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ตายอยู่ดี และในตอนจบนะครับ ตัววิญญาณของศิลป์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้คนที่เห็นแก่ตัวอย่างจิมเนี่ยรอดออกมาได้ แต่ให้เจ ผู้หญิงที่เป็นห่วงเพื่อนของเธอเนี่ยรอดออกมาคนเดียวนะครับ และในตอนที่เจเนี่ยได้เจอกับหญิงแก่ และจู่ๆตัวของเธอก็หายไป ซึ่งคิดได้2แบบครับ 1. หญิงแก่เนี่ยเธอเป็นดวงวิญญาณ 2. เจ เธอได้กลับมาอยู่ในโลกของป่าในหมู่บ้านดงฟอนอีกครั้ง คล้ายๆในตอนแรกที่จู่ๆรถก็หายไป ไม่แน่ในตอนที่หญิงแก่หายไป เจ เธออาจจะกลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหญิงแก่คนนี้นะครับ ที่เธอเนี่ยนำเรื่องราวมาเล่าให้กับเจได้ฟังได้ เพราะว่าเธอคือหนึ่งคนในคณะของครูแก้ว และรู้จักกับศิลป์มาก่อนนะครับ เธอจึงนำเรื่องราวเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังได้นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลถ้าผมตีความผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ ทุกคนถ้าเคยดูและเข้าใจมากกว่าที่ผมพูดนะครับ ผมก็แชร์ความคิดเห็นและคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงหรอกดูออกไอ้คำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ